สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Furious Rides Review วันนี้เรามีรีวิวสุดพิเศษที่หลายคนอาจไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะนี่คือการผสมผสานระหว่าง รถเก๋งหรู กับบ้านเคลื่อนที่อัจฉริยะ เรากำลังพูดถึง 2026 Honda Accord Motorhome รถยนต์ที่เปลี่ยนแนวคิดของการเดินทางให้กลายเป็นการใช้ชีวิตบนถนนอย่างแท้จริง Honda ได้ยกระดับชื่อ Accord ให้ไปไกลกว่าที่เคย จากรถซีดานพรีเมียมกลายเป็นมอเตอร์โฮมสุดหรูที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายระดับบ้านทั้งหลัง และในวันนี้เราจะพาไปดูทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาที่คาดการณ์ในตลาดปี 2026 บอกเลยว่าคันนี้ใครได้เห็นต้องตะลึงแน่นอนครับ ขีดขีดขีด เริ่มจากภายนอกตัวรถ Exterior Honda Accord Motorhome 2026 ใช้พื้นฐานของ Accord Generation ล่าสุด แต่ขยายตัวถังให้ยาวขึ้นกว่าเดิมประมาณ 80 เซนติเมตร และยกความสูงของหลังคาเพื่อรองรับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังที่ปรับเป็นพื้นที่ใช้สอยได้ครบครัน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ดีไซน์ Diamond Shield Grille ตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมหนาแบบ 3 ชั้น เพิ่มความหรูหราและทรงพลัง ไฟหน้าเป็นแบบ LED Matrix Vision พร้อมไฟ Daylight ดีไซน์โฉบเฉี่ยว ขณะเดียวกันก็มีระบบปรับลำแสงอัตโนมัติเมื่อเจอรถสวน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายเฉียบคม ช่วยให้รถดูมีมิติและสปอร์ตขึ้น ด้านข้างตัวถังเน้นความเรียบหรูตามสไตล์ Honda แต่เพิ่มลูกเล่นด้วยคิ้วโครเมียมรอบกรอบหน้าต่าง กระจกมองข้างดีไซน์ลู่ลมมีกล้อง 360 องศาติดตั้งในตัว ส่วนล้ออัลลอยใช้ขนาด 20 นิ้วลายใหม่ Aero Blade เคลือบโครเมียมเงา ช่วยลดแรงต้านลมและเพิ่มความพรีเมียมทุกมุมมอง ด้านท้ายออกแบบใหม่ทั้งหมด ไฟท้ายแบบ 3D LED Strip ยาวต่อเนื่องเต็มแนวท้ายรถพร้อมโลโก้ Honda ที่เรืองแสงในเวลากลางคืน บานประตูท้ายเปิดแบบอัตโนมัติและสามารถกางหลังคาเสริมสำหรับพื้นที่พักผ่อนได้ โดยรวมแล้วภายนอกของ Accord Motorhome 2026 สะท้อนทั้งความสง่างามของซีดานหรู และความแข็งแกร่งของรถบ้านสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Interior เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงคำว่า Luxury Lounge on Wheel ห้องโดยสารของ Accord Motorhome ถูกออกแบบให้หรูหราและสบายระดับโรงแรม 5 ดาว วัสดุภายในใช้หนังแท้สีเบจตัดน้ำตาลทอง ผสมลายไม้แท้และอลูมิเนียมขัดด้าน เบาะคู่หน้าเป็นแบบ Premium Comfort Seat ปรับไฟฟ้า 12 ทิศทาง มีระบบระบายอากาศฮีเตอร์และระบบนวดในตัว พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแท้ พร้อมแป้นเปลี่ยนเกียร์ Paddle Shift และระบบควบคุมด้วยเสียง Honda Voice บวก ที่ตอบสนองคำสั่งได้หลายภาษา หน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบสัมผัสขนาด 15.5 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ Honda Connect Cloud หน้าปัดดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์ ภายในแบ่งออกเป็น 3 โซนหลัก ห้องนั่งเล่น ห้องครัวและห้องนอน เริ่มจากโซน Living Zone มีโซฟาทรง L หุ้มหนังแท้ปรับเป็นเตียงนอนได้ TV OLED 48 นิ้วพร้อมลำโพง Bose รอบทิศทาง มีโต๊ะพับกลางพร้อมที่ชาร์จไร้สาย และระบบไฟ Ambient Light ปรับได้กว่า 60 เฉดสี ถัดมาเป็นโซนครัวอัจฉริยะ Smart Kitchen มาพร้อมตู้เย็นขนาด 100 ลิตร เตาไฟฟ้า induction อ่างล้างจานสแตนเลส และช่องเก็บของมากมายระบบทั้งหมดควบคุมผ่านจอสัมผัสหรือแอปมือถือ สุดท้ายคือห้องนอนด้านท้าย Relax Cabin เตียงขนาด Queen Size พร้อมฟูก Memory Foam มีม่านไฟฟ้าหน้าต่างบานใหญ่และไฟ LED โทนอุ่น ห้องน้ำในตัวมาพร้อมฝักบัวเครื่องทำน้ำอุ่นและพัดลมดูดอากาศ ทุกโซนเชื่อมต่อด้วยระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และหลังคามีแผงโซลาร์เซลล์เพื่อชาร์จไฟให้ระบบภายในระหว่างจอดพัก ขีดขีดขีด เข้าสู่ส่วนสำคัญ สมรรถนะการขับขี่ Performance Honda Accord Motorhome 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริด E HEV บวกรุ่นใหม่ล่าสุด จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังรวมสูงสุด 320 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 480 นิวตันเมตร อัตราเร่ง0ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง 6.9 วินาที ความเร็วสูงสุด 190 กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมมากสำหรับรถมอเตอร์โฮมขนาดนี้ ระบบขับเคลื่อนเป็นแบบ AWD Intelligent Drive สามารถปรับแรงบิดอัตโนมัติระหว่างล้อหน้าและหลัง เพื่อเพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพเส้นทาง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 80 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งด้วยพลังไฟฟ้าล้วนได้กว่า 570 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว DC Fast Charging จาก 0 ถึง 80%ภายใน 35 นาที ระบบกันสะเทือนเป็นแบบถุงลม Adaptive Air Suspension ปรับระดับความสูงอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกและสภาพถนน ช่วยให้ขับนุ่มนวลแม้ในระยะทางไกล พวงมาลัยแม่นยำระบบเบรกไฟฟ้าแบบ Regenerative ช่วยชาร์จไฟกลับในขณะเบรก และมีโหมดขับขี่ให้เลือกถึง 5 โหมดได้แก่ Eco Comfort Sport Terrain และ Auto Mode ขีดขีดขีด เทคโนโลยีความปลอดภัย Safety and Tech Honda จัดเต็มด้วยระบบ Honda Sensing 360 บวกรุ่นใหม่ มีฟังก์ชันช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับกึ่งเต็มรูปแบบ Semi Autonomous Drive เช่นระบบช่วยเลี้ยวตามเลน ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Stop and Go เตือนการชนรอบทิศทางและเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ยังมีระบบตรวจจับอาการเหนื่อยล้าผู้ขับ กล้อง 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคัน และระบบจอดอัตโนมัติ Auto Park Smart บวกที่ช่วยจอดได้แม้ในพื้นที่แคบ ขีดขีดขีด ราคาจำหน่าย Price and Value ราคาของ Honda Accord Motorhome 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านบาทไทย รุ่นกลางพร้อมระบบโซลาร์เซลล์และครัวอัจฉริยะ อยู่ที่ราว 2.9 ล้านบาท และรุ่นท็อปสุดพร้อมห้องนอนหรูและระบบความบันเทิงเต็มรูปแบบ มีราคาประมาณ 3.3 ล้านบาทไทย เมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ทั้งความหรูความสะดวกเทคโนโลยีและสมรรถนะ ถือว่าเป็นมอเตอร์โฮมที่คุ้มค่าที่สุดในระดับราคาไม่เกิน 4 ล้านบาท ขีดขีดขีด สรุปแล้ว Honda Accord Motorhome 2026 คือรถที่ทำให้เราเห็นว่า การเดินทางไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่แค่การขับรถ แต่มันสามารถเป็นการใช้ชีวิตบนถนนได้อย่างเต็มรูปแบบ รูปลักษณ์หรูหราภายในสบายระดับบ้านสมรรถนะทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำยุค Honda ได้สร้างมาตรฐานใหม่ของมอเตอร์โฮมที่ทั้งหรูประหยัดและรักโลก ขีดขีดขีด ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Furious Rides Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่สุดพิเศษจากเราในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ